จากข้อมูลที่เราได้มานะครับ มีคำถามหนึ่งที่เอ่อน่าสนใจมากเลยครับว่าเราจะข้ามโอคะ หรือห้วงน้ำแห่งทุกข์เนี่ยไปได้ยังไงกัน วันนี้เราเลยจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ดูจากเอ่อข้อความทางพุทธศาสนาที่เรามีนะครับ เพื่อทำความเข้าใจแก่นของมัน โดยเฉพาะคำว่าพักกับเพียรนี่แหละครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากจริง ๆ เพราะคำตอบที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะคะ ที่ว่าเราข้ามโอคะได้ เพราะไม่พักและไม่เพียร คือฟังครั้งแรกอาจจะเอ๊ะขัดขัดกันหรือเปล่า แต่จริง ๆ แล้วมีความหมายลึกซึ้งซ่อนอยู่นะคะ เป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะ
ครับ งั้นเรามาค่อยๆดูความหมายกันดีกว่าครับ เริ่มจากโอคะก่อนเลย ตามที่เราดูกันมานะครับ ไอโอคะเนี่ย มันก็เอ่อเหมือนเป็นกระแสน้ำเลยนะ
ใช่ค่ะ ที่มันแบบท่วมทับจิตใจเราทำให้เราจมอยู่กับปัญหาวนเวียนไป
ครับ มันมีตั้ง สี่ อย่างใช่ไหมครับ ทั้งกามคือความอยากในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆ
ค่ะ แล้วก็มีภพความอยากเป็น อยากมีอยากได้
ทิฏฐิ ความเห็นความเชื่อที่มันผิดผิดยึดมั่นถือมั่น
และสุดท้ายอวิชชา คือความไม่รู้ตามความเป็นจริง
อืม รวมๆแล้วก็คือสิ่งที่ทำให้เราติดข้องไม่เป็นอิสระนี่แหละ ทีนี้พอมีคนไปทูลถามพระพุทธเจ้าว่าจะข้ามพ้นไอ้กระแสน้ำพวกนี้ได้ยังไง ท่านตอบว่า ไม่พักและไม่เพียร
อืม ตรงนี้แหละค่ะ จุดสำคัญ มาดูคำว่าพักกันก่อนไหมคะ
ครับผม พักนี่คือยังไงครับ ไม่ใช่พักผ่อนเหรอครับ
ในบริบทนี้นะคะ พักไม่ใช่การพักผ่อนกายใจแบบทั่วไปค่ะ แต่มันหมายถึงการหยุดนิ่ง การติดแช่ การไปเกาะเกี่ยวอยู่กับสภาวะใดสภาวะหนึ่งนานๆ คือไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ ความคิด หรือแม้แต่ความสงบที่ได้จากการปฏิบัตินะคะ ถ้าเราไปพัก คือไปติดอยู่ตรงนั้นไม่ยอมก้าวต่อ
อ๋อ เหมือนหยุดอยู่กับที่
ใช่ค่ะ เหมือนเราเกาะขอนไม้อยู่กลางน้ำไม่ยอมปล่อยเพื่อจะว่ายต่อเข้าฝั่ง ถ้ามองในทางปฏิบัติที่เอ่อสุดโต่งไปเลยนะคะ การไปยึดมั่นกับการทรมานตนเองให้ลำบากเปล่าๆ แบบอัตตกิลมถานุโยคเนี่ย ก็เหมือนเป็นการพักแบบหนึ่งเหมือนกัน คือติดอยู่กับรูปแบบนั้นไม่พัฒนาทางปัญญา
เข้าใจแล้วครับ คือพักในที่เนี้ยคือการติดข้อง การหยุดนิ่ง ไม่ใช่การพักผ่อน งั้นคำว่าเพียรล่ะครับ ปกติความเพียรหรือวิริยะเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ ความเพียรเป็นสิ่งที่ดี เป็นหนึ่งในองค์ธรรมสำคัญเลย แต่เพียรในบริบทของคำตอบนี้นะคะ หมายถึงความพยายามที่มันมากเกินไป แบบว่าเพียรที่มันขับเคลื่อนด้วยความอยาก ด้วยตัณหา อยากได้ผลเร็วๆ อยากให้เป็นอย่างใจคิดเนี่ยค่ะ
โอ้ คือเพียรแบบผิดทิศผิดทางหรือว่าเอ่อเพียรแบบเข้มข้นเกินไป
ใช่ค่ะ มันจะกลายเป็นการบีบคั้น กดดันตัวเองทำให้เครียด เหมือนเราพยายามจะเร่งดอกไม้ให้มันบานเร็วๆ มันฝืนธรรมชาติ หรืออีกแบบคือ เพียรในการแสวงหาความสุขทางโลกไม่หยุดหย่อน แบบกามสุขคลิกานุโยคคิดว่านั่นคือทางออก แต่มันก็ยังวนอยู่ในห้วงน้ำนั่นแหละค่ะ เพราะมันขับเคลื่อนด้วยความอยากที่ไม่สิ้นสุด ไม่ได้ข้ามพ้นไปจริง ๆ
ชัดเจนเลยครับ คือไม่ใช่การติดนิ่งแบบพัก แล้วก็ไม่ใช่การผลักดันตัวเองสุดๆ ด้วยความอยากแบบเพียร แล้วทางออกคืออะไรล่ะครับ การไม่พักไม่เพียรนี่คือยังไง
ตรงเนี้ยแหละค่ะ คือหัวใจสำคัญ มันคือการเดินทางสายกลาง ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆนะคะ แต่เป็นการดำเนินไปอย่างมีสมดุล ซึ่งต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าสักขีปัญญา
สักขีปัญญา
ค่ะ เป็นปัญญาที่รู้เห็นตามความเป็นจริงแท้ๆ ไม่ใช่แค่การคิดเอาหรือเชื่อตามๆกันมานะคะ เป็นปัญญาที่เกิดจากการฝึกฝน การเฝ้าดูสภาวะจิตใจตัวเองอยู่เรื่อยๆ เช่น การทำวิปัสสนา เหมือนเราเป็นผู้ดูนะคะ ดูสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป โดยไม่เข้าไปแทรกแซงด้วยความชอบหรือไม่ชอบ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าไม่พักไม่เพียรก็คือการปฏิบัติด้วยความพอดีพอดี ไม่พักคือรู้ทัน ไม่ปล่อยใจให้ไหลไปติดข้องเกาะเกี่ยวอารมณ์หรือความคิด แต่ก็เอ่อไม่ใช่ปล่อยปละละเลยจนฟุ้งซ่าน
ใช่ค่ะ รู้ทันแต่ไม่เกาะ
ส่วนไม่เพียรก็คือ มีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันไปเรื่อยๆ แบบสบายๆ ตามที่มันเป็นจริง ๆ โดยไม่ต้องพยายามแบบเกรงๆ บีบคั้นตัวเอง หรือจงใจทำจนเครียดเกินไปอย่างนั้นไหมครับ
ใช่เลยค่ะ จับหลักได้แล้ว แก่นแท้มันคือความสมดุลจริง ๆ ระหว่าง สติคือความรู้ตัว กับปัญญาคือการเห็นตามจริง พอรู้ พอเห็นแล้วก็วาง ไม่เข้าไปยึด อันนี้คือไม่พัก แล้วก็ไม่ผลักไสหรือพยายามควบคุมจัดการจนเกินพอดี อันนี้คือไม่เพียร ปล่อยให้จิตมันทำงานของมันไปตามธรรมชาติ คือรู้สภาวะแล้วก็ปล่อยวาง เป็นการเดินทางที่ไม่หยุดนิ่ง แต่ก็ไม่เร่ง ไม่เครียด เป็นไปด้วยความเข้าใจและผ่อนคลายค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ การจะข้ามพ้นโอคะหรือกระแสแห่งทุกข์ได้เนี่ย มันไม่ใช่การหยุดนิ่งติดแช่ คือพัก หรือการพยายามแบบเอาเป็นเอาตายด้วยความอยากคือเพียร แต่มันคือการเดินทางสายกลางที่สมดุล ใช้สักขีปัญญา คือมีสติรู้เท่าทันความเป็นจริง รู้จักผ่อนหนักเบาอย่างเหมาะสมค่ะ
อืม เป็นแนวคิดที่เอ่อลึกซึ้งแล้วก็ต้องอาศัยการสังเกตตัวเองจริง ๆ นะครับ ฟังแล้วก็ทำให้เกิดคำถามชวนคิดต่อไปเหมือนกันสำหรับท่านผู้ฟังนะครับ ว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยลองสังเกตกันดูไหมครับว่า มีจังหวะไหนที่เราอาจจะเผลอพัก คือแบบยึดติดกับความคิดความรู้สึกหรือสถานการณ์บางอย่าง จนไม่ยอมขยับไปไหนหรือเปล่า หรือมีจังหวะไหนที่เรากำลังเพียรแบบว่าพยายามหนักมาก เคร่งเครียด บีบคั้นตัวเองหรือคนอื่น เพราะอยากให้ได้ดั่งใจเหลือเกิน การเข้าใจความสมดุลของไม่พักไม่เพียรแบบนี้ บางทีอาจจะนำไปปรับใช้กับความท้าทายอื่น ๆ ในชีวิตนอกเหนือจากการปฏิบัติธรรมโดยตรงได้เหมือนกันนะครับ ก็น่าคิดต่อนะครับ
ความสำเร็จในการดำเนินชีวิต ไม่ใช่เพราะไม่มีอุปสรรค แต่เกิดจากความเพียรที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ปริศนาธรรมว่าไว้ ไม่พัก ไม่เพียร ฟังดูย้อนแย้ง แต่แท้จริงคือคำเตือน ให้เราอย่าหยุดพยายามโดยอ้างว่าเหนื่อย และอย่ามัวพยายามในสิ่งที่ไม่ใช่ทางธรรม เพราะถ้าเราขาดสติ ความเพียรก็กลายเป็นความหลง แต่ถ้าเรามีสติ ความเพียรก็กลายเป็นพลังที่พาเราเดินไปข้างหน้าอย่างถูกทาง ขอให้เราฝึกเจริญอิทธิบาทสี่ มีความพอใจในสิ่งที่ดี คือฉันทะ มีความเพียรอย่างต่อเนื่อง คือวิริยะ มีใจจดจ่อ คือจิตตะ และพิจารณาให้รอบคอบด้วยปัญญา คือวิมังสา เพราะธรรมะไม่ใช่เรื่องของใคร แต่คือเส้นทางของใจเราที่ต้องเดินเอง ขอบคุณที่รับฟังธรรมะในวันนี้ หากคุณเห็นว่าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกด Like กดแชร์ และ Subscribe ช่องธรรมะเปลี่ยนชีวิต เพื่อร่วมกันเดินทางบนเส้นทางแห่งความเพียร ด้วยปัญญาและสติ